สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ ก็พบกับ War Robots กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็น คลิปตอนสั้นๆนะครับ ช่วงนี้ก็ จะเน้นไปที่ไครซิสนะครับ โดนแล้วครึ่งหลอดเลย ตอนนี้ก็จะเปิด ต้นเกมด้วยหุ่นไครซิสครับ กำลังมันครับกับการ ดักยิงนะครับ sniper ครับ เลือดยุบเลือดยุบ แต่นี้มันอึดจังวะ จากที่มาก่อนนะครับต้นเกมเราจะวิ่งเก็บเสาไปก่อนนะครับ เอาอีคิวไปเลย ตอนนี้ก็เปลี่ยนแนวนะครับเป็น ซุ่มยิงตอนต้นเกมครับเพื่อที่จะตัดกำลัง ของฝั่งแดงนะครับ ให้มากที่สุด เรียบร้อย double kill โอ้โห มันๆครับมันๆเรียกได้ว่ามีอนาคตนะครับสำหรับคุณไครซิส ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยที่เป็นคิวไปเลย โอ้เรียกว่าขนมเลยครับขนม แต่ว่าไอตัวข้างหน้านี้มันจะอึดนะครับอึดมาก เอาละ โอ้โห ตัวนี้มันยิงไม่เข้าครับ เป็นยังไงวะ ใส่จะเซตไปดีคุณโคตรอึด ดูนะครับเพื่อนๆในทีมก็กำลังลุมเลยนะครับ เบิร์นผมที่เก็บมาแล้ว3ตัวนะครับยังยิงไม่ตายเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้เรียบร้อยเลย มันเหมือนปืนแม่เหล็กกับปืนใหม่เปล่า นี่รังแคงเลย ต้องถึงมือไททันลุก ก็นะครับไททันลุกเนี่ยหลังจากมีการโดน nerf นะครับ แล้วก็ โมดูล แอมเขียวนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่อึดเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับ สายแทงสายอึดเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่ามัน ไม่ work เหมือนเมื่อก่อนนะครับ กลับกันว่า หุ่นเก่านะครับอย่างลูชาดอร์เนี่ยเหมือนจะมีอนาคตกว่า เป็นว่า สงสัยจะต้องมาอัพลูชาดอร์อีกครั้งนะครับ หลังจากที่เคยดันมาหน่อยหนึ่งแล้ว แต่เวลยังไม่สูงนั่นแหละ อ้าวไม่โดนไม่ฆ่ามันเนี่ยเฮ้ยโอ้ โดนปืนไฟด้วยปืนไฟนี่กำลังแรงนะครับ โอ้ยก่อแตกแล้ว อย่างนี้อยู่ไม่ได้นะครับถ้าเรารู้สึกว่า เสียเปรียบเนี่ยเราก็ต้องหนีก่อนนะครับ เรียกว่าไปตั้งหลักกันใหม่ แหมตัวเล็ก หุ่นเล็กนะคิดจะมาเก็บเรา คิวไป เฮ้ย โอ้โหเพื่อนในทีมมันก็เหลือ3นะครับตอนนี้ ฝั่งแดงนี่ผมก็นำครับ บินกันให้ว่อน โอ้ย ตรงนี้มีที่หลบกระสุนหน่อยนึงมา ดวลกันตัวตัว แหม กล้ามากที่จะมายิงอัดเรานี่ จัดไป ตรงนี้หลบดีนะครับหลบมิดเลย หายตัวดิ โอ้ที่เป็นคิวยอด ปึ๊บโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยก็แตก โอ้โหบกไม่ขึ้นนะครับนี้รู้สึกมือไม่ขึ้นนะครับ เล่นมาหลายเกมก็รู้สึกจะแพ้รัวๆ แม่ เต็มที่แล้วครับวันนี้ก็พ่ายแพ้ไปนะครับ มันมาเลยนะครับได้คิวมาเพียบเลยแต่ว่า ต้านไม่อยู่นะครับ ต่อไปก็น่าจะอัพลูชาดอร์มาเล่นนะครับเพราะว่าหุ่นใหม่เราก็ยังไม่มีนะครับ แม่ดำหนึ่งไป ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมในวันนี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ